สวัสดีค่ะ วันนี้ตุลา ชาแนลจะพาคุณผู้ชมไปหาปูภูเขานะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูปูนะคะ ดูปูภูเขา มันจะมีไหมคะ การหาปูภูเขาเพิ่นก็ใช้วิธีการก้านเอานะคะ โดยใช้เศษมันหมูมาวางตามจุดต่างๆ ในเวลากลางคืนล่อให้ปูออกมา แล้วเพิ่นก็ใช้โคมไฟส่องแล้วก็จับเอาเลย แต่ตุลา ชาแนลบ่สะดวกในเวลากลางคืน มาในเวลากลางวันก็จะยากนะคะ ไม่ทราบว่าจะเจอไหม ไปหลืบหินทางนู้นไหมพี่ต้อย มันน่าจะมี ไปไหม นำนะแม่จะนำทาง เราจะตามหาปูภูเขานะคะ บอกว่าปูภูเขามีเยอะแยะบริเวณแถวนี้ วันนี้เราไม่รู้ว่าเราจะประสบความสำเร็จไหม เสี่ยงดวงกัน โอ้ เดินทางขึ้นมายากลำบาก พี่ต้อย ส่องตรงนี้ดีกว่าพี่ต้อย นี่ นี่ หลืบตรงนี้ มืด มันน่าจะอยู่ น่าจะเป็นที่ปูอยู่ เพราะว่ามันอยู่ตามซอกหลืบเด้ ส่องเอา หลืบสูงบ่ได้บ่ มันอยู่หลืบต่ำบ่ มาส่องเบิ่งซะก่อนแล้ว เผื่อมันมี เห็นบ่ นี่ หลืบนี่เด้พี่ต้อย คือบ่นี่ น้ำไหลแรงโพดเด้ สวยงามเลยน้ำตกกันนะคะ มันไม่น่าจะมีหรอกปูอยู่แถวนี้ มันต้องไปซอกหลืบต่ำๆ ที่เราผ่านมาเมื่อกี้นี่ น้ำตกมันแรง มันจะอยู่ตามซอกหลืบแบบนี้แหละค่ะ ส่องลงไปดูพี่ต้อย ส่องเข้าไปในนี่นะพี่ต้อย โคมไฟนะ แล้วส่องทางทีดิ เจอแล้วตัวหนึ่ง อันนี้ปูภูเขา ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ เดี๋ยว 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 ส่องไฟสิ
เห็นไหม
มันลึกเข้าไปอีก ฝั่งนั้นเห็นบ่
บ่เห็น
มันซอดฝั่งนั้นไหม
บ่เห็น อ้าว
โอ้ ไม่เห็น โอ้ เห็นแล้วตัวหนึ่ง แต่ถ้าจับมันไม่ได้ มันไปเร็วมาก เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะคะ
ไปแล้ว
ไม่เห็น โอ้ย มองเห็นแป๊บนึงมัน อ่ะ พี่ต้อย พี่ต้อย มันเกิดอันจับคู่กันว่ะ เออ เห็นแล้ว เห็นแล้ว ปูภูเขา ปูภูเขา
อุ๊ย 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 เขาจะบอกกัดมือบอกเข้ามา
เอ้ย บ่ดังส่องโคม อ๋อ ค่ะ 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 ค่ะ
จับได้แล้ว จับได้แล้ว มีไฟโคมก็เด้อ
เห็นบ่ เห็นบ่
เดี๋ยว เดี๋ยวตบบ่เด้อ
เออ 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 ระวังมันหนีบมือเด้
โอ้ เห็น เห็นอยู่ประมาณตัวหนึ่ง
เออ เห็นตัวหนึ่ง เอา จับ จับ จับ
จับ จับ
โอ้ย ลำบากเลยเนาะ เห็นบ่พี่ต้อย เห็นบ่
เห็น เห็น
สาย เห็น สาย คือบ่เห็น
เฮ้ย หาส่องเบิ่งเนี่ยหั่นน่ะ เห็นบ่
โอ้ เห็น เห็น จับ จับ จับ
จับก็เด้อไปเด้อ
อันนี้เขาเรียกว่าปูภูเขานะคะ ปูภูเขา
จับยากอยู่เด้อ มันอยู่ในหิน
ระวังมันจับสิ มันกัดมือเด้
คุณไวแท้
เออ
อุ้ย ปานปูทะเลเนาะ โอ้ คุณพัด ไม่ได้ปานปูทะเลเนาะ ตัวบักใหญ่นี่
เออ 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 โอ้
เมื่อกี้เขาจะว่าปูภูเขาเนาะ
เออ ลำบากเด้เนาะ เออ หาปูก็ได้
โอ้ย อย่าไปต่อเขา
ส่องไฟเข้าไป เวลาเขาขายแพงๆ เนี่ย อย่าไปต่อรองเขานะคะ หายากมาก ปูภูเขาอะ เห็นบ่ เห็นบ่ กำลังส่องไฟนะคะ มันอยู่ในรู เห็นบ่พี่ต้อย
เห็น เห็น เห็น
โอ้ย หมวก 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 โอ้ย หมวก เดี๋ยว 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 แป๊บนึง โอ้ย หมวก หมวก หมวก
โอ้ย
ลำบากเด้พี่น้องเอ้ย หาปูหาปลา ตุลาชาแนลนะคะ พาคุณผู้ชมมาจับปูภูเขา เราไม่มีความชำนาญ เราก็เลยต้องล้มลุกคลุกคลาน เห็นขา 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 ส่องลงมาเห็นขาอยู่ นั่นน่ะ อันน่ะเห็นขาน่ะ ไอ้จังไหนจังสิได้ เอาไม้เขี่ยพี่ต้อย เอาไม้เขี่ย
เอาไม้มาแย่บ่
โอ้ หายากเด้อเด้
มันสิได้อยู่บ่
ต้องแย่ตัวนั้นลัดมาพี่ แย่ทั้งพุ่น โขดหินทั้งพุ่น
มันบ่ถึงกัน
บ่ เอ้า ขาปูน่ะ ขาปูเห็น เห็น
มันบ่ถึงกันได้
โอ้ เออ เด้ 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 กำลังออกมา กำลังเห็นแล้วนะ ตั้งกล้องใกล้ๆ กันเด้อ
เห็นบ่
เห็น เห็นดิ เอารีบเข้าไปแหละ โอ้ รูนี้ปูตัวนี้ไม่ประสบความสำเร็จไม่ได้ เอาโชว์ โชว์ โชว์ เออ ค่ะ โอ้ ได้อีกตัว
ใหญ่ๆ เลย ปูภูเขา
ค่ะ โอ้ ค่ะ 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 โอ้ โอเค โอเค เขาบอกให้ส่องไฟเข้าไปตามซอกหลืบแบบนี้ ปูก็จะอยู่ตามซอกหลืบแบบนี้นะคะ
โอ้ย
มันกัดมือได้ ส่องโคมไปไหน ส่องโคมไปไหน
เห็นบ่
นี่บ่ เห็น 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 เห็นมันปิงๆ อยู่
เห็นอะไร
เอาไม้เขี่ย ไม้เขี่ย
มันสิกัดมือ
โอ้ย อย่าไปต่อรองเขาเด้อ เขาเอาไปขายมันแพงก็ได้ ปูภูเขาหายากก็หายาก อู้ย เห็นอยู่ เห็นอยู่ แต่เอามันไม่ได้ ส่องโคมเข้าไป ตัวนี้ได้ตัวหนึ่งอะนะ
เดี๋ยวฟ้าเข้าไปได้ โอ้ย ได้แล้วครู
เออ เออ
ใส่ของกันเด้อ
เดี๋ยวตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งได้แล้วมันสิไปก่อน เห็นตีนมันชมพูชมพูอยู่นะ น่ะ ข้อยเห็นตีน ไว้หลืบมันอยู่ ไปรังควานมัน น่ะ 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 เห็นอยู่ตีนมัน ระวังมือเด้ ไม้ได้แหย่ มันสิกัดมือ
ขาดเลย
มันอยู่ในหลืบไปสิแล้วคำปูอัน
เออ
ปล่อยมันซะ คันบ่ได้ก็ได้ ไป ไป ปิดปากมัน ไปแย่ง ไปรังควานที่อยู่มัน บ่ได้เห็นอยู่ตีนมัน จี่นะคะ จี่ ล้าง ล้างแล้วก็จี่นะ กำลังเสียบ เสียบเพื่อที่จะไปย่างนะคะ เสียบ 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 เขาจะเอาไปขายยะโตเขาเจ้าดื้อ
โอ้ย หากระเพื่อสิได้
หาเพื่อสิได้ โอ้ย ส่องไปแต่ละตัวนี่เห็นแต่ตีน ดึงออกมาก็จักมันสิกัดมือตอนไหน โอ้ย ตำกะปู
เอาเอิก เอาไปจ้ะ
เอาแต่เอิกบ่
นี่ เอาตีน นี่ อันนี้ก็เอานี่
อกของบ่
เออ อันมงขี้มงเยี่ยวมง
ออกเบิดบ่
ตีนมันก็เอาแต่อันนี้มันนี่แหละ
เอาแต่ตัวมาตำมุนๆ เนาะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว อันนี้คือกระดองปูนะคะ เอาข้าวเหนียวจ้ำแซ่บๆ เกลือโฮยแล้วก็เอาข้าวเหนียวจ้ำแซ่บๆ จ้า
จุ่มย่อจุ่มย่ออยู่หั่นแหละ
นี่นะคะ ส่วนนี้เราก็จะกินส่วนนี้แหละ ส่วนที่เป็นตัวปูนะคะ เราก็จะกิน
บ่เจอ ลืม
ปูภูเขานะคะ หากินยากนะคะ มันจะมีเฉพาะหน้านี้แหละ หน้าอื่นก็ไม่ค่อยมี กว่าจะได้แต่ละตัวก็ลำบาก เอากินแบบแซ่บๆ ไปเลย สมกับความไปเอามายากๆ โอ้โห กรอบๆ หวานได้บ่พี่ต้อย
แซ่บ
แซ่บ เออ เจ็บเท่าใดได้คอยหานะครับนี่
โอ้ย ย่านค่ะ ย่านมันนี่
แซ่บ โอ้ย กรอบๆ กรอบ แซ่บหลาย แซ่บหลาย แซ่บ ติดจนติดปาก อันนี้อ่อนนะปาก เออ แซ่บ แซ่บ
แซ่บหลาย
แซ่บหลายจนติดปาก โอ้ย แซ่บ แต่ละมื้อนี่หากินแต่แนวป่า ของป่าของยาก หายากเลย โอ้ย
ของหาง่ายบ่ยาก